ใส่พริกไปด้วยนิดนึงนะคะทุกคน เผื่อ ใส่ไปค่ะลอง ใส่หมาล่าไปด้วยน้ำมันหมาล่าใส่ไปแล้วค่ะ มาดูจ้า นี่ กำลังจะทำ ก๋วยเตี๋ยว ให้ลูกๆนะคะทุกคน ไม่รู้จะทำอะไร น้ำซุป น้ำซุปง่ายๆนะคะทุกคน นี่ น้ำซุปจ้ะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว ทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกๆนะคะว่ามันจะเป็นยังไง นะคะทุกคนเฮ็ดแบบง่ายๆค่ะพี่น้อง ร้อยจ้ะ อันนี้ของลูกสาว ใส่พริกไปนิดหนึ่ง เพิ่นต้องกินกับ น้ำส้มค่ะพี่น้องลูกสาว สั่งเลยเด้เนื้อก็บ่ให้เอาใส่จั่งซั้นจั่งซี้นี่นะลูกสาวนะพี่น้อง ยากคัก เพิ่มพริกลงไปอีกค่ะเพิ่นกินเผ็ดได้เพิ่นมักอยู่นะเผ็ดลูกชาย มนุษย์แม่เพิ่มเผ็ดลงไปอีกเอ้าไปกดถึกเอ้ยหนอมือแม่ สิแหละพี่น้องยายแป๋มอ่ะก็ดีกดถึกแฟตก็ดีไปค่ะพี่น้องแม่ มา ใส่ลงไปลูกชายนี่บ่ตีค่ะเนื้อหลายบ่ตีนะลูกชาย ใส่ลงไปค่ะของลูก อ่าผมมักใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไป เนื้อใส่มักหลายก็ใส่หลายไปโหลดค่ะพี่น้องเห็นบ่ อันนี้ของลูกชายนะคะ ลูกชายกินบ่ตีนะพี่น้อง บ่เรื่องมากนะ ให้เนื้อหลายก็กินลูกชาย จัดไปค่ะถ้วยนี้ของลูกชายอีแม่นะคะทุกคน อืม ยังเหลืออยู่ค่ะพี่น้อง พี่น้อง อันนี้ของลูกชาย ของลูกชายแม่ค่ะถ้วยนี้ ถ้วยนี้ของลูกชาย ก็จะประมาณนี้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เออ อ่ะ มีเหลืองค่ะพี่น้องเส้นหมี่เหลืองนี่เห็นไหม ลูกสาว ลูกสาวหน่อยแน่ค่ะพี่น้อง รับรองกินบ่เบิดค่ะเนื้อนี่ อย่างมากกินไปชิ้นหรือสองชิ้น ลูกสาวสิเป็นแบบนี้ นี่ มาค่ะทุกคน เสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ก็เลยลูก น่ะเห็นบ่ใส่นะน้ำส้มนั่นเพิ่นนะพี่น้อง